สวัสดีครับ คลิปที่แล้วหมอพูดถึงการใช้ผลไม้รสเปรี้ยวในการบำรุงตับให้แข็งแรงนะครับ คลิปนี้หมอจะพูดถึงการใช้ พวกพืชสมุนไพรรสขมนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องอาหารก่อนนะครับ อาหารที่มีรสขมนะครับ หมอมีเรื่องเล่านะครับ สมัยคุณพ่อที่ ก่อนที่จะเสียนะครับ ก่อนช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่แล้วท่านเป็นเบาหวานนะครับ คือคุณพ่อนี่ไม่ได้เป็นหมอไม่ได้เรียนเรื่องการใช้สมุนไพรอะไรนะครับ ก็ไม่รู้ว่าท่านไปได้สูตรนี้มาจากไหนนะครับ ท่านไปเก็บยอดขี้เหล็กนะครับ ยอดขี้เหล็กข้างบ้านนะครับ มาต้มนะครับ ต้มแล้วก็ดื่มน้ำต้มยอดขี้เหล็กนั่นแหละครับ คือธรรมดานี่เวลาเราจะเอาขี้เหล็กไปแกงใช่ไหมครับ เราจะต้ม ต้มแล้วก็รินน้ำ แรกทิ้งนะครับ แล้วก็ต้มอีกรอบสองนะครับ ถึงจะเอาขี้เหล็กนั้นไปแกงได้ เพราะว่ามันจะไม่ขมมากนะครับ แต่ตัวนี้นี่ คุณพ่อนี่ ต้มแล้วรินน้ำ น้ำแรกนะเอาไปดื่มเลยครับ ปรากฏว่า <laughs> หายนะครับอ่าคุณพ่อหายจากเบาหวานนะครับ แต่มันจะทานยากหน่อยนะครับ พี่น้องจะลองดูก็ได้นะครับ หรือจะลองแบบ เอายอดขี้เหล็กนี่ มาต้มแล้วก็แกงเลยโดยที่ไม่รินน้ำทิ้งนะครับ มันอาจจะกินยากหน่อยนะครับ แต่ก็รักษาเบาหวานได้นะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ อันนี้เป็นอาหารตัวหนึ่งนะครับแกงขี้เหล็กเราสามารถกินได้เรื่อยๆนะครับ อีกอย่างก็คือ มะระนะครับ ต้มมะระผักกาดดองนี่ครับ มันจะมีทั้งรสขมรสเปรี้ยวอยู่ในนั้นนะครับรสเปรี้ยวก็ช่วยลดสารพิษในเลือดนะครับ รสขมก็ช่วยสร้างเลือด คือรสขมนี่ร่างกายเอาไปใช้สร้างเลือดสร้างภูมิต้านทานนะ ในแพทย์แผนไทยจึงใช้สมุนไพรรสขมนี่มารักษาไข้นะครับลดความร้อนในตัวลงนะครับ เพราะเมื่อปริมาณเลือดเพิ่มปุ๊บนะครับ นะครับยาขมมันจะเป็นยาเย็นมันจะช่วยลดความร้อนแล้วก็ สร้างเลือดให้มากขึ้น ตับเราก็จะได้เลือดมากขึ้นครับตับก็จะแข็งแรงขึ้น นะครับนั้นอาหารที่มีรสขมอ่ะ ยิ่งคนแก่มานี่ครับ เราจะต้องกินอาหารที่มันมีรสขมบ่อยๆให้มากขึ้นเพราะว่า ความเสื่อมของตับเรามันก็มาด้วยนะครับแล้วก็ นอกจากมะระแล้วก็ยอดมะระขี้นกนะครับเถามะระขี้นกเนี่ย คนอีสานเขาก็เอาไปทำอาหารนะครับเขาเอาไปแกงอ่อม ใส่ข้าวคั่วหอมหน่อยๆนะครับ อร่อยเหมือนกันนะครับเออพี่น้องลองไปทำดูนะครับ อ่ากินขมบ่อยๆก็จะอร่อยไปเองครับ แรกๆอาจจะกินยากหน่อยนะครับ แต่มันก็ช่วยนี่แหละครับช่วยบำรุงตับสร้างเลือดสร้างภูมิต้านทาน นะครับ แล้วเมื่อเรา จะใช้สมุนไพรนี่ครับเออการใช้สมุนไพรรสขมนี่ มันจะ เรียกว่าเราต้องมีความรู้แล้วก็มีหลักการวิธีการ ในการใช้อยู่นะครับมันจะไม่เหมือนอาหาร เพราะอาหารนี่ถือว่าปรุงเรียบร้อยโดยโดยหลักการปรุงยาของแพทย์แผนไทยแล้วนะครับอาหารนี่เราทานได้เรื่อยๆเพราะถือว่าเป็นการปรุงยาให้สมดุลแล้ว แต่ถ้าเราจะใช้สมุนไพร นะครับรสขมเดียวๆนี่ อันนี้เราต้องมาเรียนรู้รายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หมอจะมาแนะนำวิธีใช้สมุนไพรรสขมนะครับที่มัน ฟื้นฟูตับบำรุงตับให้เราโดยที่มันไม่เป็นอันตรายกับเรานะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ